โอ้ยโอโต้จ้า ว้าว ตัวใหญ่มาก ชูดิ ชูดิ อุ้ยเหมือนปลานิลเลยอะจ้ะ แบบเดียวแบบเดิมเลยเหรอ โอเค สามีพอแล้วแหละสี่ตัว <laughs> ก็มันไม่มีที่ใส่แล้ว ดูดิ อันนี้ตัวเล็ก ปลาทะเลเหรอคะ
โอ้น่าจะขนกิน
จับเลยสามี พอละครับ
ผิดไหม พอหรือเปล่า
อืมก็ได้
พอเนาะ
อืม